สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ไม่ได้เจอกันนานครับ ไม่ได้อัพคลิป ลงนานแล้ว อยู่กับหนองคายดินด่วนครับ อยู่กับเจ้า sany sy205c ก่อนหน้านี้ก็เป็น SY 215C ไม่ได้รีวิว รถแมคโครหนองคายดินด่วนนานแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้าย แล้วก็เป็นตัว common rail เดินขึ้นดิบๆอย่างนี้เลย อยู่กับหน้างานหน้าฝนครับ มันก็จะ งานก็จะบางๆเนี่ยแหละครับพี่น้อง เพราะว่าหน้าฝนเนาะ หน้างานก็บ่ค่อยนั่นปานใด เพิ่งรู้ครับพี่น้องเพิ่นเลยเฮ็ดนากันแล้วครับ รถแมคโครเขาก็ยัง ตักดินอยู่คือเก่าแล้วครับ มีงานดินก็ตักดิน งานหน้าดิน งานหน้าดินก็ตักหน้าดิน มีงานรื้อป่าเคลียริ่งก็รับไปครับช่วงนี้ครับ มันหน้าฝน ค่อยๆเฮ็ดไปครับ เอารถกลับบ้านครับ เอามาลอกหน้าดิน นี่ครับบ่อดิน อันนี้ก็ลอกหน้าดินไปก่อน เตรียมตัวเดินทางกลับบ้าน หามันแซงพี่น้อง โอ้ เราไม่โคมาหาขุดมัน
เขามาหลายทางผมว่า
ไปครับพี่น้องครับ กลับบ้านเขา เอารถไปเก็บครับวันนี้ เข้าหน้าฝนแล้ว ฝากติดตามครับ เดี๋ยวจะอัพคลิปลงให้ดูเรื่อยๆ ว่าจะไปหน้างานไหนต่อ ห่างหายจาก YouTube มานาน ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ